สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทิพย์อยู่ที่ริวคอนโดนะคะ พาชมบรรยากาศโครงการค่ะ ที่ริวนะคะจะมีอยู่สี่อาคารนะคะ มี A แล้วก็ข้างหน้าเรานี้ก็คืออาคาร B นะคะ แล้วก็ด้านในค่ะ จะเป็นอาคาร C และอาคาร D นะคะ จะอยู่ฝั่งนี้ค่ะ ภายในโครงการเงียบสงบร่มรื่นค่ะ มีสระว่ายน้ำฟิตเนสด้วยนะคะที่นี่ นี่ค่ะ จอดรถค่ะ จะจอดแบบนี้ได้เลย จะมีที่จอดรถนะคะ แล้วก็ด้านบนตรงนี้ค่ะ จะเป็นฟิตเนสนะคะ นั่นนะคะ ตรงนั้นจะเป็นฟิตเนสค่ะ ฟิตเนสสระว่ายน้ำจะอยู่ด้านนี้เลย แล้วก็อาคารนิตินะคะ นิติจะอยู่ใต้อาคาร A ค่ะ ตรงนี้ค่ะ รับพัสดุแล้วก็ติดต่อเรื่องต่างๆนะคะ ที่ตรงใต้อาคารตรงนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ ก็นี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นสระว่ายน้ำ แล้วก็มีร้านอาหารอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็ทางออกโครงการก็จะติดถนนแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ วันนี้พาชมบรรยากาศรอบโครงการเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ